โปรดทราบ ขณะนี้จะมีขบวนรถเข้าสู่สถานีโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ โปรดทราบ ขณะนี้จะมีขบวนรถเข้าสู่สถานีโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ เมืองอัจฉริยะความปลอดภัย ทุกคราวที่มีภัย ตำรวจใจจะไปถึง ว้าว ว้าว ว้าว